ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ มาส่งมอบเจ้า Toyota Tiger นะครับ D4D Common Rail คันนี้นะครับสำหรับลูกค้านะครับคนที่ติดเครดิตติดบูโรนะครับคันนี้ดาวน์ 10,000 บาท 10,000 บาทแท้แน่นอนนะครับ อันนี้ไม่ได้โกหกลูกค้านะครับ ตามที่ผมรายงานเลย คันนี้ 120,000 บาทนะครับ ดาวน์ 10,000 จัดไฟแนนซ์ 100,000 ค่างวดอยู่ที่3,800 3,900ยังไม่รวมประกันชีวิตอะไรต่างๆนะครับ อันนี้คือ 36 งวดนะครับ 36 งวดนะครับ ดาวน์ 10,000 บาท นะครับ อันนี้แท้แน่นอนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญติดอะไรก็ออกได้นะครับ วันนี้ ลูกค้าเราติดเครดิตประเภทที่ว่าติด คืนรถยนต์นะครับคันนี้สามารถออกได้จริงวันนี้เดี๋ยวผมพาสัมภาษณ์กับลูกค้ากัน วันนี้ผมมาอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ไม่ไกลจากมหาสารคามคันนี้เดี๋ยวผมพาดูรถก่อนเดี๋ยวผมไปสวัสดีลูกค้ากันนะครับ เพราะว่าจะถ่ายทำเยอะไม่ได้นะครับ เพราะว่าวันช่วงนี้แดดร้อนนะครับ อันนี้เป็นไทเกอร์นะครับ D4D เป็นไฟฟ้านะครับ เป็นตัว EP47 นะครับ อันนี้ Safety Lock นะครับ ตัวนี้พร้อมแอร์เย็นฟิล์มปลอดใหม่นะครับ ทั้งหมดเลยเราส่งกันอยู่ที่ เดี๋ยวสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะครับคันนี้นะครับจบเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าดาวน์แค่ 10,000 บาทแท้แน่นอนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญติดเครดิตด้วยคืนรถยนต์ด้วย ออกได้จริงแท้แน่นอนกับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีแล้ว ไปสวัสดีลูกค้ากันดีกว่านะครับ ว่าเดี๋ยวนี้บ้านอะไรกันครับ ก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่นะครับโอ้ยังไม่ได้มอบเดี๋ยวถือไว้ก่อนนะผมไว้ก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับลูกค้านะครับ ผมมาสัมภาษณ์กับลูกค้าจริง ๆ นะครับ แล้วก็พี่ก็ติดเครดิตจริงแท้โอ้แดดกำลังมาเลย ตอนนี้ส่องกำลังส่องแสงมานะครับ อันนี้ขอมอบให้ก่อนนะครับอันดับแรก
ครับ
คือปลาร้าแม่ธิดานะครับ มอบให้ลูกค้าก่อนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อนะครับ ไซส์ XL นะครับ ให้พี่อีก2ตัวนะครับขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ วางก่อนก็ได้ถือก่อนก็ได้นะครับ สำหรับลูกค้านะครับ
ครับ
ติดเรื่องอีหยังบอกลูกค้าตัวฟังนะครับ
ติดคืนรถครับ
ติดคือรถ
ครับ
อันนี้ดาวกี่บาทครับ
10,000 บาทครับ
อันนี้ดาว 10,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้าติดคืนรถดาว 10,000 บาท ออกได้จริงแท้แน่นอน ลำดับแรกนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณบริษัทไมด้าลิสซิ่งนะครับ ที่บริการจัดไฟแนนซ์สินเชื่อให้กับทางร้านนะครับหจก.ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์นิพนธ์ออโต้คาร์มากๆนะครับ วันนี้เราก็มาส่งมอบกันถึงที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นใกล้ๆกับเต็นท์รถเรานะครับ ห่างกันประมาณ 70-80 กิโลนะครับ จากนี่ไปถึงเต็นท์เรานะครับ พี่เขาไม่ได้ไปดูรถนะครับ รถบ่ได้เบิ้งนะครับ จบเงิน ดาว 10,000 บาท ติดขึ้นรถพร้อมครับ ออกได้แท้ด้านหลังนี่เลยไทเกอร์คันนี้สวยๆนะครับ วันนี้อยาก สัมภาษณ์พี่แบบตรงๆเลยไม่ต้องโกหกลูกค้าเลย ได้จริงไม่ได้ยังไง
ได้จริงครับ
ฝากเนี่ยเอาเลยพี่พูดแต่เอาไปเลยอ่ะ
ก็ถ้า ลูกค้าสนใจนะครับมาออกที่นี่ได้ครับติดคืนรถติดเครดิตบูโรก็สามารถออกได้ครับ
ออกได้จริงเนี่ย
ออกได้จริงแท้แน่นอนครับ
<laughs> แต่ต้องใจเย็นนะ
ครับผมต้องรอสักนานสักหน่อย
ต้องรอนานหน่อยนะครับ
ครับ
แต่ถ้าได้รถแท้แน่นอน
ครับผม
โอเคนะครับวันนี้กี่นาทีแล้วนะภูมิ
นาที1 นาที 2 นาทีพอดี
อ๋อ 1นาที 1นาทีเหรอครับว่าวันนี้มันร้อนนะครับพี่ครับก็ พระอาทิตย์ดวงใหญ่40กว่าองศาร้อนมากนะครับผมก็จะไปวันนี้มาส่งที่นี่นะครับที่ บ้านอะไรนะพี่
บ้านคำบอนครับ
วันนี้บ้านคำบอนตำบล
นนท่อนอำเภอเมือง
โนนท่อน คันนี้คำบอนแต่ผมส่งที่บ้านโนนสำราญก็ส่งมาแล้ว เลยนี่ไปเป็น ตรงหน้าเซเว่นน่าจะเป็นของน้ำพองเนาะ
ครับ
เลยนู่นไปเป็นของน้ำพองเราก็ไปส่งหลายคันแล้วนะครับแล้วเส้นทางนี้ก็คันนี้หมู่บ้านนี้นะครับคันแรกนะครับกับที่บ้านคำบอนของเรานะครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะพี่ฝากช่องให้หน่อยเลยที่ติดตามมานานยังนิพนธ์ออโต้คาร์เนี่ย
ครับ ครับ 3 ปีแล้วครับ
3 ปีแล้วครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะพี่นะครับอย่าได้รถแล้วก็อย่าลืมกันแต่รับประกันเครื่องยนต์นะครับ3
ครับผม
เดือนหรือ 10,000 กิโลเครื่องยนต์
อืม
ทางร้านเรารับประกันอยู่เหมือนเดิมนะครับเฉพาะเครื่องยนต์นะครับแล้วก็อะไรส่วนภายนอกสีหลุดขีดอะไรยางเยิงระเบิดเราไม่ได้รับประกัน
โอเคครับ อ๋อ
เราตามประกันเวลานะครับอันนี้คือรับประกันให้เครื่องยนต์นะครับ3
ครับผม
เดือนหรือ 10,000 กิโลนะครับส่วนอย่างอื่นเราเช็คให้หมดแล้วนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายนะครับเราเช็คให้เรียบร้อยนะครับลูกมงลูกหมากตัวนี้เราเปลี่ยนออกให้หมดเรียบร้อยสำหรับไทเกอร์ ถึงจะเป็นรถปีเก่าแต่เราก็ดูแลให้ก็คือพวก service ต่างๆนะครับจะเป็นพวกลูกหมากนะครับซ้ายขวาเราเปลี่ยนให้ตั้งศูนย์อะไรให้ถ่วงล้ออันนี้เราทำให้ลูกค้านะครับผ้าเบรกเราเช็คให้แต่บางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่ได้ทำให้หมดทุกอย่างนะครับพี่ก็ ดูแลกันไป
อ๋อ
ภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยฟิล์มอะไรเรียบร้อยนะครับขอบคุณมากๆนะก่อนจากกันขอบคุณมากๆนะครับพี่นะครับ
คอยเพิ่มเติม เรียบร้อยโอเค ครับ ครับ ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
วันนี้นะครับจบไว้ที่นี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ